ถอนเงินสด 10,000 บาท แจกเงินดิจิทัลเฟส 3 มีความชัดเจนขึ้นมาเป็นลำดับแล้วสำหรับการแจกเงินดิจิทัลเฟส 3 นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ออกมาเปิดเผยความคืบหน้า และยืนยันว่า แจกเงินดิจิทัลเฟส 3 จะโอนเงินให้กับกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2567 ที่ผ่านมา ตั้งแต่อายุ 16-60 ปี จำนวน 16 ล้านราย และกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งอยู่ในกลุ่มเปราะบางจำนวน 1 ล้านราย เงินดิจิทัลเฟส 3 ใครได้บ้าง มีสิทธิ์ถอนเงินสดหรือไม่ สำหรับเงินดิจิทัลเฟส 3 ที่กระทรวงการคลังกำหนด 2 กลุ่มประกอบด้วย กลุ่มลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ และกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน สำหรับกลุ่มลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ นายจุลพันธ์ออกมายืนยันว่า ให้ใช้จ่ายผ่านดิจิทัล 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตที่เป็นระบบซึ่งทุกธนาคารพร้อมจะเข้ามาเชื่อมต่อโดยจะมีการกำหนดพื้นที่การใช้จ่ายในระดับอำเภอ ให้เกิดการหมุนของเม็ดเงินสำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ กระทรวงการคลัง วางแผนการโอนเงินในไตรมาส 2 ช่วงเดือนเมษายน พฤษภาคม มิถุนายน 2568 ซึ่งมีความเป็นไปได้อาจมาไวกว่าเดิมในระบบไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ นายจุลพันธ์กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าการถอนเงินสดออกมาใช้ได้ มีเพียงกลุ่มร้านค้าเท่านั้น ซึ่งคณะอนุกรรมการกลั่นกรองโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ จะมีการพิจารณาผ่อนปลนให้ร้านค้า และประชาชนสามารถใช้จ่ายเงินดิจิทัลเฟส 3 ดิจิทัลวอลเล็ตได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วย เช่นเดิมกำหนดให้ร้านค้าสามารถถอนเงินสดออกมาใช้ได้ ก็ต่อเมื่อใช้จ่ายตั้งแต่รอบที่ 2 เป็นต้นไป ซึ่งอาจจะผ่อนปลนให้นำเงินดิจิทัลวอลเล็ตออกมาใช้จ่ายได้รวดเร็วขึ้น สำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้สิทธิ์ถอนเป็นเงินสด ต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชน นายเผ่าภูมิรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า การตรวจสอบแยกกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนกับไม่มีสมาร์ทโฟน หลังจากนี้จะมีการประกาศขึ้นตอนว่าจะดำเนินการอย่างไร ซึ่งจะใช้เวลาอีกไม่เกิน 2 เดือน รวมถึงรายละเอียดต่างๆ โดยยืนยันว่ากลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนจะได้รับเงิน 10,000 บาทอย่างแน่นอน แต่ต้องผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องได้พร้อมกับกลุ่มเฟสที่ 3